ເດ້ ໄປລະ ບ່າວຜົ້ງສາລີເຮົາ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ຊື້ທອງກໍໄດ້.
ຊື້ທອງອະ?
ເຈົ້າ.
ມາຈັກເທື່ອລະ?
ໂອ້ຍ ມາສອງເທື່ອ ເທື່ອນີ້ລະເດີ.
ມາສອງເທື່ອລະ. ໂອ້ ຍັງໂສດຈີບໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ມື້ນີ້ບ່າວເລັກຊິພາທຸກຄົນມາເລາະແຄມຂອງ ຄົນມາເລາະແຄມຂອງ ເລາະຊື້ເຄື່ອງເນາະ ກ່ອນກັບຫົວພັນເນາະ. ຊິມາເລາະແຄມຂອງເປັນຄັ້ງແລກໃນຊີວິດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມາເບິ່ງກັນວ່າເລັກຊິຊື້ຫຍັງແດ່ເມືອຝາກເມືອຕ້ອນ ໄທເຮືອນຢູ່ຊຳເໜືອ ພໍ່ແມ່ຫຼານເນາະ ແລ້ວກະມີອ້າຍເຂີຍ ມີເອື້ອຍເນາະ ມີອ້າຍ ມີຫຼายຄົນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມາເບິ່ງຕິດຕາມຊົມກັນເບິ່ງວ່າເລັກຊິຊື້ຫຍັງໄປຕ້ອນ ໄປຫາໄທເຮືອນເນາະ ໄທເຮືອນວ່າຊັ້ນຊະ. ໄປເຈີກັນເດີ ຢູ່ອັນນ່າ ເລາະເຄື່ອງເນາະ ວ່າໄປຊື້ຫຍັງແດ່ ເມືອຕ້ອນໄທເຮືອນ EP ເດ້ ໄປລະ ບ່າວຜົ້ງສາລີເຮົາ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ຊື້ທອງກໍໄດ້.
ຊື້ທອງອະ?
ເຈົ້າ.
ມາຈັກເທື່ອລະ?
ໂອ້ຍ ມາສອງເທື່ອ ເທື່ອນີ້ລະເດີ.
ມາສອງເທື່ອລະ. ໂອ້ ຍັງໂສດຈີບໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໄປເລາະຫາຊື້ເຄື່ອງກັນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໄປນຳກັບບ່າວຜົ້ງສາລີແດນງາມເນາະ ສອງຄົນພາເລາະລຸຍກັນເລີຍທຸກຄົນ.
ເຮົາມາດູກັນເລີຍນະຄັບທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ເລັກຊິພາທຸກຄົນມາຫຼິ້ນແຄມຂອງເນາະ ມາກັບອ້າຍບ່າວລຳໃຈສອງເນາະ ເມຍລາວນຳເນາະ ແລ້ວກະມີບ່າວຜົ້ງສາລີນຳເນາະທຸກຄົນເນາະ ພາເລາະ ເພາະວ່າເລັກຫາກະມາຄັ້ງແລກໃນຊີວິດເນາະ ສຳລັບການເລາະແຄມຂອງເນາະ. ມື້ນີ້ກະຊິມີຄົນຫຼາຍໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າຫຼັງຈາກຊ່ວງໂຄວິດຜ່ານໄປນະຄັບທຸກຄົນ ກະເປັນຕົ້ນແມ່ນພວກທີ່ມັກຫຼິ້ນ ມັກເລາະ ມັກທ່ຽວເນາະທຸກຄົນ ກະອອກລ່າແລ້ວວັນນີ້ນະ. ມື້ນີ້ເນາະ ເລັກມີຄວາມຫວັງວ່າ ເກີດຈອດປີໃໝ່ແລ້ວເນາະ ພໍດີພັກວຽກເນາະທຸກຄົນ ກະເລີຍວ່າກັບຫົວພັນຈັກບາດໜຶ່ງເນາະ ກະເລີຍມາຫາຊື້ແນວຂອງຕ້ອນຂອງຝາກໄປໃຫ້ແມ່ໃຫ້ຫຼານ ໃຫ້ເອື້ອຍໃຫ້ອ້າຍແດ່ທຸກຄົນເນາະ. ມາເບິ່ງກັນວ່າຊິຊື້ຫຍັງແດ່ເນາະ. ໃນຄວາມສ່ວນຕົວຂອງເລັກເນາະ ກະບໍ່ຮູ້ຊິຊື້ຫຍັງເນາະທຸກຄົນ. ເລາະມົ້ວໆໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ ເລາະໄປເລາະມາ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເອົາຫຍັງເນາະທຸກຄົນ. ກໍເລີຍຄິດວ່າມີແຕ່ເສື້ອເນາະ ຊື້ເສື້ອໃຫ້ຄົນລະໂຕເນາະທຸກຄົນເນາະ ຫຼານໂຕໜຶ່ງເນາະ ຫຼານກໍມີຢູ່ສາມ ຫ້າຄົນເນາະທຸກຄົນເນາະ ຫ້າຄົນ ເອື້ອຍໃພ້ຄົນໜຶ່ງ ອ້າຍເນາະ ແມ່ ອ້າຍເຂີຍ.
มาเบิ่งกันว่าสิเอาชุดแบบใดเนาะทุกคนเนาะ เลาะไปเลาะมากะบ่ค่อยสิช่างเลือกปานใดเนาะ เพราะ <laughs> อยากให้ท่านผู้ชมเลือกซอยบ่าวเล็กจักบาทเด้เนาะทุกคนเนาะ มาก็มีผู้บ่าวผู้สาวหลายคนเนาะ จับมือจับแขนไปเนาะทุกคน ไปเป็นคู่กันเนาะ นี่เนาะ เสื้อลายๆ นี่ก็บ่าวผงสาลีแดนงามเนาะ เพิ่นว่ายังโสดอยู่เนาะ 100% เนาะ <laughs> ซอกเลาะหาผู้สาวเพิ่นว่า ก็จะประมาณนี้เนาะ เลาะไปเลาะมาเนาะนี่ เห็นบ่ ยังใส่แพปิดปากอีกเนาะทุกคน บ่เผยโฉมหน้าเทื่อนี้ อ้ายบ่าว อ้ายหลามใจสองเฮาเนาะ แล้วก็เมียเพิ่นน่ะกำลังเลือกเครื่องของ ว่าสิกลับหวพันพร้อมเดียวกันเนาะทุกคน ซื้อเครื่องไปต้อนพ่อแม่คือกันเนาะ ถ้าว่าซื้อเครื่องแล้วเนาะ วันที่ 9 เนาะ 9 เดือน 4 นี้เนาะ สิเดินทางแต่เช้าเลยเนาะ สิถ่ายให้ FC ทุกคนเบิ่งเด้อเนาะทุกคน ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ได้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เล็กบ่าวหวพันคนนี้ได้เนาะ หนึ่งแชร์ก็คือข้าว 1 เม็ดทุกคนเนาะ แล้วก็หนึ่งไลค์ก็คืออยู่ไลค์ตลอดไปเนาะทุกคนนะ <laughs> นี่เนาะ ได้สิว่าบ่ได้เปิดเสียงไมค์เนาะ มาพากย์เสียงทางนอกเอาเนาะทุกคน เพราะว่าเสียงมี แต่ว่าย้านผิด บ่เว้าเนาะ ย้านผิดอันน่ะ กฎของเพิ่นเนาะทุกคน นี่ ทำครั้งแรกเลยเนาะ เฮาจะมาเลือกดูเสื้อให้หลานเนาะ เป็นผู้หญิงเนาะทุกคน มาดูกันว่าบ่าวเล็กสิเอาตัวใดเนาะทุกคน นี่เห็นบ่ จับมาเป๊ะ คือว่าถูกใจเนาะ ตัวน้อยๆ ใส่คือสิน่าฮักเนาะทุกคน ผู้หญิงเป็นแบบตุ๊กตาบาร์บี้ประมาณนี้เนาะทุกคน นี่ แล้วก็ใส่เสื้อแขวงหัวพันเนาะทุกคน 111 เลยเนาะทุกคน เห็นบ่ มักเลข 1 เนาะ ไผซื้อเลขก็อย่าลืมเอาเด้อ <laughs> นี่เนาะ เพิ่นว่างามอยู่เด้ เพิ่นว่า นี่เนาะ ซื้อให้หลานตาแฟงเนาะคน ชุดนี้เนาะทุกคน ชื่อว่าตาแฟง หลานลูกของเอื้อยเนาะทุกคน นี่เห็นบ่ เฮาก็ไล่มาแล้วเนาะ ชุดหนึ่งประมาณ 15,000 เนาะทุกคน ชุดหนึ่ง 15,000 นี่เห็นบ่ นุ่งใส่คือตุ๊กตาบาร์บี้เนาะ แบบว่าได้คิดจั่งซั้นเนาะ มาเบิ่งกันว่ามัน ถ้าว่าเล็กเมือฮอดหวพันแล้วเนาะ เล็กสิอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะทุกคน พี่น้องที่ติดตามบ่าวเล็กอยู่ตอนนี้เนาะทุกคน ได้เบิ่งแน่นอนเนาะ เล็กอัดคลิปเป็น EP 1 EP 2 EP 3 จน EP ต่อๆไปเนาะ จนมื้อวันที่ 9 เนาะ วันที่ 10 ฮอดเนาะ ตั้งใจเมือถ่ายทิวทัศน์ธรรมชาติให้ท่านผู้ชม FC ของบ่าวเล็กหัวพันคนนี้เนาะ ได้รับชมกันทั่วถึงว่าวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนเนาะ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวหยังแลเนาะ บุญปีใหม่นี้เนาะ ถ้าผู้ใดกลับบ้านกลับช่องก็อย่าลืมเดินทางปลอดภัยเด้อเนาะ เดินทางปลอดภัยโดยสันติภาพเนาะ ค่อยไปค่อยมาเนาะ โชคดีมีชัย แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขกายสบายใจ เงินคำไหลมาเทมาเนาะทุกคนเนาะ ใผสิเป็น FC ของเล็กก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เล็กบ่าวฟันคนนี้แด่เด้อเนาะ ค ความหวังอยากเป็นยูทูบเบอร์เนาะ ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจริงหรือบ่ นี่เนาะ หลังจากเดินสำเร็จแล้วนี่เห็นบ่ แขวงหัวพันเนาะ 111 เนาะ ก็เดินย่างเลาะต่อไปเนาะทุกคน มาเบิ่งว่ามันสิไล่ส่ำใดเนาะทุกคนเนาะ นี่เห็นบ่ เล็กสิบ่เปิดเสียงไมค์เนาะ เพราะว่าเสียงรบกวนหลายเกินไปเนาะ หลายคนอยู่เนาะ มาเบิ่งว่ามันสิเป็นไปได้ตามใดเนาะทุกคน ยังเลาะหากะไล่คนหนึ่งเนาะ ยังประมาณสี่คนเนาะทุกคน หลานหลายเนาะ ลูกเอื้อยมีสามคนเนาะ ลูกอ้ายก็มีสามคน แต่คนน้อยๆ สิบ่ฮู้เอาจั่งใดเนาะ ถ้าเบิ่งก่อนว่าสิเอาแบบใดเนาะทุกคน เลาะไปเลาะมาเนาะ ผู้บ่าวผู้สาวหลาย เห็นบ่นี่ โอ้ แต่ว่ากล้องบ่แจ้งปานใดเนาะ เพราะว่ายังบ่มีงบปานนั้นเนาะทุกคน ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ นี่ ให้บ่าวผงสาลีจับกล้องให้เนาะทุกคน แล้วก็ย่างเลาะ หลายคนเนาะ หลังจากพยาธิโควิดแพร่ระบาดก็ได้จบลงเนาะ นี่ชาวลาวก็มีการมาเลาะมาเที่ยวอีกครั้ง คึกคื้นอีกครั้งหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ เล็กสิบ่เว้าหยังหลายเนาะทุกคนเนาะ กะฝากไปตามเสียงที่เล็กคิดไล่ตอนนี้เนาะทุกคนเนาะ บ่ฮู้สิเว้าหยังให้ท่านผู้ชมฟังเนาะ เบิ่งแล้วกะ ถ้าว่าจะกลับเฮือนกลับซานครั้งหนึ่งนะ ก็อยากมีของต้อน ถึงว่ามันสิน้อยเนาะ หรือหลายบ่สำคัญเนาะ จะเป็นน้ำจิตน้ำใจของเฮาเนาะ ให้ คือการให้เนาะทุกคน การต้อนของฝาก ມາຢູ່ວຽງໄດ້ເກືອບຮອດປີໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ ມາສອງສາມເທື່ອແລ້ວເນາະ ແຕ່ຍັງບໍ່ໄດ້ມາຫຼິ້ນແຄມຂອງຈັກເທື່ອເລີຍເນາະ. ເທື່ອນີ້ເປັນເທື່ອແລກໃນຊີວິດຂອງບ່າວເລັກເລີຍເນາະ. ເລືອກເສື້ອຜ້າຕໍ່ເນາະທຸກຄົນ. ເລາະໄປເລາະມາເຫັນຮ້ານໜຶ່ງເນາະ ໄປດູກັນເດີທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ ປັບ ນີ້ເຫັນບໍ່? ນີ້ກະຊຸດໜຶ່ງ 35 45 ພັນເນາະທຸກຄົນ. ພຸ້ນ ເອົາ 35 ບໍ່ເອົາເນາະ ຄືບໍ່ຖືກໃຈປານໃດເນາະ. ອັນນີ້ກະໃຫ້ຄົນຊື່ນິກກັບຊື່ນັດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນິກ ນັດ ລູກອ້າຍຂ້ອຍເອງເນາະ. ເປັນຕາແພງຂະໜາດເນາະ. ນີ້ກະເປັນຜູ້ຊາຍເດີ ຫຼານຂອງຂ້ອຍສອງຄົນເນາະ. ຄົນໜຶ່ງນ້ອຍໆ ຊື່ນຸເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຊື້ເສື້ອແບບໃດເນາະ. ຖ້າເບິ່ງກ່ອນເນາະ ຊື້ໃຫ້ຄົນໃຫຍ່ສອງຄົນນັ້ນກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າງົບກະບໍ່ພໍປານໃດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຈະກັບບ້ານກັບຊ່ອງເລີຍ. ຫຍັງນີ້ເຫັນບໍ່? ນິກກັບນັດເນາະ ແບບວ່າຈະເອົາຄູ່ກັນເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ຊຸດໜຶ່ງ 45 ພັນ ປະມານເປັນເງິນໄທກໍປະມານບໍ່ເຖິງ 100 ນະຄັບທຸກຄົນ ປະມານ 80-90 ບາດ ປະມານນັ້ນນະທຸກຄົນ. 100 ໜຶ່ງກໍຕົກຢູ່ປະມານ 50 ປາຍພັນເງິນລາວເນາະ. ນີ້ກໍ 45 ພັນ ກໍຕົກຢູ່ປະມານ 80 ປາຍບາດຫັ້ນແຫຼະທຸກຄົນເນາະ. ໄລ່ເອົາເອງເນາະ ເພາະວ່າເລັກຄຳນວນເລກບໍ່ເກັ່ງວ່າຊັ້ນຊະ. <laughs> ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ມືກ້ອງເຮົານີ້ກະຖ່າຍໄປໃສເນາະນັ້ນເນາະ. <laughs> ນີ້ ນີ້ເນາະ ຄວາມຝັນຂອງຂ້ອຍກໍຢາກໃຫ້ພໍ່ແມ່ສະບາຍເນາະ ແຕ່ວ່າພໍ່ກໍບໍ່ມີແລ້ວເນາະ ມີແຕ່ແມ່ເນາະ. ຢາກໃຫ້ແມ່ສະບາຍສັກວັນໜຶ່ງເນາະ. ຖ້າເບິ່ງເລັກຊິທຳໄດ້ຫຼືບໍ່ເນາະທຸກຄົນ. ເອົາໃຈຊ່ວຍບ່າວເລັກແດ່ເດີເນາະ. ຊ່ວຍກົດໄລກົດແຊຄລິບນີ້ອອກໄປໃຫ້ເລັກບ່າວພັນແດ່. ໜຶ່ງໄລເທົ່າກັບຫົວໃຈໜຶ່ງດວງເນາະທຸກຄົນ.
ເອົາ FC ເພິ່ນກຳລັງຊື້ເຄື່ອງນະ
ໄປ
ຊື້ເຄື່ອງໄປໃຫ້ຫຼານ ໄດ້ແລ້ວເພິ່ນ.
ເອົາມາຖື.